จานนี้จะเป็น Fettuccine bolognese ฉบับบ้านๆ จานนี้ทำง่ายนะคะ แล้วก็ชอบทำทานบ่อยๆด้วย เริ่มต้นนะ กบจะรอจนจังหวะที่มีพวกซอง ketchup ซอสมะเขือเทศ ซอสพริกอะไรพวกนี้เหลือเยอะๆ ที่เราได้แถมๆมานะ เยอะๆ เก็บไว้ เริ่มต้น ตั้งน้ำต้ม พอเดือด ใส่น้ำมันนิดนึง น้ำส้มสายชูหน่อยนึงนะคะ พอใส่เสร็จเรียบร้อยลุกเดือดเดือดใส่ลงไปเลย ดูเวลาหน้าซอง เขาเขียนกี่นาที ให้ลบ1นาที เช่น เขาเขียน 6-8 นาที ให้ใช้ที่ 7 นะคะ แล้วก็หยิบขึ้นมาเส้นหนึ่ง กัดชิม ต้องมีความกรุบนิดนึง ตรงกลาง อันนั้นเราจะเรียกว่า al dente นะ เรียบร้อย โอเค พอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ตักขึ้นตัวเส้นนะคะ ไปน็อกน้ำเย็น ใส่กระชอน แล้วเส้นจะไม่ติดกันเลยนะ พอเรียบร้อยกบจะใช้น้ำต้มเส้นพาสต้าเนี่ยนะคะ ลวกบรอกโคลีด้วยนะ กินผักนิดนึงจะได้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ระหว่างนั้นก็เราก็จะไปซอยหอมใหญ่ มะเขือเทศ กระเทียมนะคะ พอบรอกโคลีได้ที่ รินน้ำออก น็อกน้ำแข็งพักไว้ จบ ตั้งหม้อใบเดิมนะ ทั้งหมดใช้ภาชนะ1ใบถ้วน ตั้งหม้อใบเดิม ใส่หอมใหญ่กับกระเทียมสับนะคะ เนยลงไปประมาณนิ้วโป้งกับเซซะว่า1ช้อนโต๊ะเนาะ ผัดผัดผัดพอหอมหอมหอมใส่หมูบดลงไปประมาณ300กรัม ผัดผัดผัดพอหมูสุกใส่มะเขือเทศสับลงไป ตอนนี้ผัดอีกนิดนึง น้ำมะเขือเทศ น้ำหอมใหญ่ น้ำทุกสิ่งทุกอย่างจะออกมา เติมน้ำลงไป ใส่ ketchup ซอสพริกที่เหลืออยู่ในบ้าน ใส่ลงไปให้หมดนะคะ บีบบีบบีบใส่ลงไปก็เซเสียว่า ketchup ประมาณครึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็ซอสพริกประมาณเศษ1/3มันจะมีความหวานๆ ปล่อยให้เขาเคี่ยวไปอย่างนั้น เติมเกลือนิด พริกไทยหน่อย พริกป่นน้อยๆนะคะ เติมไปก่อน ปล่อยให้รสชาติของมะเขือเทศ หอมใหญ่ออกมาให้ครบก่อน ตุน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 จนเขานิ่ม ชิมรสนะคะ ถ้ามันยังขาดเค็มขาดอะไร เราให้เติมตัวนี้ อันนี้กบเติมเกลือเพิ่มนะคะ เท่านั้นเองนะ เรียบร้อย ปั๊ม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  แต่ก็ปิดไฟใส่แฮม แน่นอนที่สุด เราไม่มีอะไรเลย ไม่มีพาสลีย์ ไม่มี nothing เพราะไม่สบายไปนาน <laughs> เนาะ แขนอักเสบไปนาน ไม่ได้ซื้ออะไรติดไว้เลย ไม่มีจริงๆ ก็มีอยู่แค่นี้ นะก็จะมีชีสเวลาทานก็จะ เส้นพาสต้านะตัวนี้แบบแผ่นเส้นแบนเราเรียก fettuccine นะคะ ซอส โรยพริกไทยนิดนึง อันนี้ใช้พริกไทย8สีที่ซื้อเก็บไว้ชาติที่แล้ว ชีสขูดนิดนึง ใน convenience store มีนะแล้วก็มีบรอกโคลีหน่อยเพื่อจุบกับป้า วันนี้อารมณ์ดี วันนี้หายป่วยแล้วอารมณ์ดี กบชอบใส่ชีสเยอะๆ เพราะกบเป็นคนที่ใส่ไม่ดี อร่อยสุดๆนะ จำไว้ มันจะมีความเปรี้ยวหวาน หอม เผ็ดนิดๆนะแล้วมันนัวๆหอมเนย ตัวนี้รสชาติส่วนใหญ่จะได้มาจากเครื่องปรุงอยู่แล้ว เราเติมแค่เกลือกับพริกไทยเท่านั้นเอง ลองดูนะ ไม่ยาก